G
จุดจีเป็น ลองดูต้องลองดูนะ
อาจจะต่ำไป
โซ่ค่ะ มันจะได้แข็งแรงแล้วอุ้มอุ้มไหว
เอายัง
อ่ามาเลยมา
Mm.
ต้องคล่อง
Mm. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to be
นี่เป็น โซม โซม เพราะนี่จะซ้ำนะ
Some people think there's a physical thing define what within.
เออ
I think that it's gone. That possible so strong of the superficial. Some people want it, but I don't want it all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond ring, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, yeah.
โอ้ ฮะ
ซ้อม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 
นี่เป็น โซม
ซ้อม
โซมสิ
ซ้อม
ร้องเต็มเพราะกว่าเนอะ Don't just อะไรอย่างเงี้ย
Don't
เออ just
หนูหนูขอลองลองลองท่อนนี้ได้ไหม But I don't
ใช่ ถึงอยู่แล้วไปร้องหลบมาตลก
แต่
อืม
ไม่ค่ะคือหนูอยากลองท่อนท่อนนี้ได้ไหมคะเพราะว่ามันหนูจะไม่เคย
อะไรอ่ะพี่
ท่อนท่อนสองอะค่ะ Some people search for the fortune
Forever young
ได้ไหมคะ
ต้องเวอร์ชันที่สองก็เหมือนเดิม
เดี๋ยวเราเจอกันลองลองได้ไหมคะต่อต่อเลยเนาะ
Some people search
For fountain promise forever young. Some people need three arms said, and that's the only way to love them. And the world of superpower and wonder what it No one to share, no one who truly cares for me. Some people want it, but I don't want that. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, you, you.
จ๊ะ
Some people want it, but I don't want that. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, yeah. เฮ้ยผิด
ไม่เป็นไร
If I got you, baby,
อะไรลิ้นมันห่อไปหน่อยนะ
อะไร If I,
ดีหมดเลย น้องจะ ติด
if I got you with me, baby, oh, then nothing this
กดลิ้นตอนเริ่มสูงอะค่ะ people เนี่ย people ปาก แก้เลย
whole wide world, whole wide world don't
Don't mean a thing
mean a thing. If I got you with me,
baby
baby.
เนี่ยมันมี with no one to share หรือเปล่าอ่ะ
No, no, no.
with no one to share มี with ด้วยเนื้ออ๋อลืมไม่ได้นี้เขาไม่ได้เขียนไงก็เลยนึกว่าไม่
ลื ม ลืม
ดีแล้วเดี๋ยวคุณครูจะแก้ลิ้นนะ
ค่ะ
นิดนึง
ได้ค่ะ
เสียงเพราะอยู่แล้ว NookNick อยากได้ NookNick ไออยากได้NookNick อาร์ แอนด์ บี อ่ะ ใช้โน้ตเขาก็ได้ไม่เป็นไรแต่แบบ
อ่านดี NookNick อ่านดี
เออ NookNick อาร์ แอนด์ บี อ่ะเพราะ
อืม
เดี๋ยวคนบอกก๊อปเก่ง
พูด
อืม
แรง
ดีอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวคุณครูช่วย เนาะ
ขอขอฟังก่อนค่ะ
อะไรนะคะ
ขอฟังก่อน ฟัง people
ซัมนะ สะอำซัม
ฟังแย่มาก
โซมพี่บอกโซม
ฟัง
ดีแล้วลูก ดีอยู่แล้วพอดีสไตล์ได้อ่ะโอ้เนาะ
ฟัง
ดำดี
ดักด้วย
แฮปปี้
งั้นเดี๋ยวหนูไปตากแดดก่อน
อย่างนี้เป็น original ใช่ไหมสี่
ค่ะจี
ขอบคุณค่ะ ไม่อันตราย
มาแล้ว
ไม่สอง
เพลงนี้ตามจริงคุณครูคุยกันว่าแบบขอดนตรีแบบล็อกหน่อย
ไอ
ร็อกโฟก
ทางเดิน
ใช่ทางเดิน
ใช่ก็เดี๋ยวจะทำตั้งแต่วันนี้เลย วันนี้วันนี้เราทำ backing track กันเนี่ยฮะ
อ่าค่ะ
หลังจากเนี้ยก็จะได้